ข้อ 3 เขาให้ PQRS เป็นประพจน์ แล้วถามว่าข้อใดถูกต้องนะ ก็มาดูข้อกอไก่ก่อน ข้อกอไก่เขาบอกว่าถ้าประพจน์อันนี้กับ P มีค่าความจริงเป็นจริง ก็ถ้าตัวนี้เป็นจริงก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเขาให้ P เป็นจริง ก็จะได้ P ตรงเนี้ยเป็นจริงนะ จะเห็นว่าถ้าเราเอาจริงไปหรือกับอะไรก็ตามเนี่ย ผลการหรือตรงเนี้ยจะได้เป็นจริงเสมอนะ แล้วเนื่องจากผลก็ต่อเมื่อต้องเป็นจริง ก็ต่อเมื่อเนี่ยจะเป็นจริงเมื่อ 2 ตัวเนี้ยมีค่าความจริงเหมือนกันนะ ก็เนื่องจากข้างหน้าเป็นจริง เพราะฉะนั้นก้อนข้างหลังก็ต้องเป็นจริงด้วยนะ แล้วผลการและต้องเป็นจริง และเนี่ยจะเป็นจริงได้กรณีเดียวก็คือทั้ง 2 ตัวเนี้ยต้องเป็นจริงทั้งคู่ ก็จะได้ R เป็นจริง S เป็นจริงนะ ก็ข้อกอไก่เขาบอกว่าสรุปได้ว่า S จะต้องเป็นจริง ก็จะเห็นว่า S เป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ก็ถูกต้องนะ ถัดมาข้อขอไข่ เขาถามว่าประพจน์นี้สมมูลกับประพจน์นี้จริงไหมนะ ก็เราจะจัดรูปให้ทั้ง 2 ตัวเนี้ยเป็นรูปอย่างง่าย แล้วก็ดูว่ารูปอย่างง่ายของมันเหมือนกันหรือเปล่านะ ก็ก่อนอื่นเราจะเปลี่ยนถ้าแล้วตรงเนี้ยให้เป็นหรือ แล้วก็เติม not ไปที่ตัวข้างหน้านะ อันนี้ก็เหมือนกันเปลี่ยนถ้าแล้ว 2 ตัวนี้ให้เป็นหรือ แล้วก็เติม not ไปที่ตัวข้างหน้าได้เป็นแบบนี้นะ ข้างหลังก็ทำแบบเดียวกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ทางซ้ายเนี่ยก็จะกระจาย not เข้ามาได้นะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนและเป็นหรือ ก็จะได้เป็น not p หรือ not q แบบนี้นะ เราจะเห็นว่าข้างในวงเล็บเนี่ยเป็นหรือ ข้างนอกวงเล็บนี้ก็เป็นหรือ เพราะฉะนั้นวงเล็บเนี้ยเอาออกได้เลยนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ถัดมาตัวทางขวา ก็จะเห็นว่าข้างในวงเล็บเป็นหรือ แล้วข้างนอกวงเล็บก็เป็นหรือด้วย ก็ถอดวงเล็บคู่นี้ออกได้นะ ข้างหลังก็เหมือนกันนะ ข้างในก็เป็นหรือ ข้างนอกก็เป็นหรือ ก็ถอดวงเล็บอันนี้ออกได้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่า 2 วงเล็บเนี้ยมี not p หรือ not q มีเหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถดึง not p หรือ not q เป็นตัวร่วมออกมาได้นะ ข้างในก็จะเหลือ r และ s ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมี not p เหมือนกัน แล้วก็มี not q เหมือนกัน แล้วก็มี r และ s เหมือนกัน แล้วทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็หรือกันอยู่ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะ เพราะฉะนั้น 2 ตัวเนี่ยก็จะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้ก็สมมูลกัน จะได้ข้อขอไข่ถูกต้องนะ ก็จะได้กอถูกขอถูก เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 1 นั่นเอง